สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี YouTube เอสวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ มือนี้นะคะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะวันที่สิบแล้วนะคะ อีกสองมื้อก็เป็นวันแม่เด้อค่ะ FC นะคะสิบสองสิงหาก็เป็นวันแม่เด้อค่ะ FC นะคะ ผู้ใดที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่ก็คือว่าแบบ สุดยอดแล้วก็กลับไปหาพ่อหาแม่ไปไหว้พ่อไหว้แม่กันเด้อ FC นะคะ คนที่มีพ่อมีแม่นะคะ ก็คือว่าประเสริฐแล้วเนาะนะคะ ที่ว่าพ่อแม่ยังอยู่เนาะ FC นะคะกระตุ้มเอาเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ ถ้าคนถ้าว่าถ้าคนไหนที่บ่มีพ่อมีแม่ก็คือมีพ่อนี่พ่อแม่เสียหมดแล้วนะคะก็บ่มีพ่อมีแม่แล้วเนาะนะคะ แต่ก็ยังไหว้รูปพ่อรูปแม่อยู่คือเก่านะคะพ่อก็ยังบูชารูปพ่อรูปแม่อยู่คือเก่าเนาะ FC นะคะ อ่า ตัวพลอยนิสาเองพี่พลอยพลอยนิสาก็มีลูกค่ะนะคะ มีลูกแต่ว่าลูกเขาก็บ่ได้มาหามาหาแม่นะคะก็บ่จักเขาเป็นอีหยังเขาจักว่าเขาเครียดอีหยัง <laughs> เขาเครียดอีหยังก็เขาเขาก็บ่ค่อยเข้าใจคือกัน เขาก็บอกว่าหาแม่ประมาณปีสองปีแล้วนะคะ เขาบ่มา สงสัยเขาก็คงบ่มาแล้วล่ะเขาคงสิตัดแล้วนะคิดว่าประมาณนั้นเนาะอ่ะก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะอ่าในเมื่อเขาตัดพลอยได้พลอยก็อยู่ได้นะคะก็บ่ว่าหยังก็บ่ได้ว่าเขาดอกเนาะในเมื่อเขาตัดแม่ได้เนาะแต่คนแต่ว่าพลอยบอกแล้วว่าคนสำหรับคนที่ว่ามีแม่มีพ่อที่ยังอยู่ครบเนี่ยมีอันประเสริฐแล้วนะคะ ถ้าเขาคิดแบบนั้นก็ไม่ได้ว่าเขานะคะก็ไม่ได้โกรธเขาดอกนะคะ ในเมื่อคิดเขาบ่ได้มาหาพ่อหาแม่เนาะนะคะก็ตัดพ่อหาเขาตัดแม่วางสันเถอะเนาะก็ไม่ได้ว่ากันนะคะก็จะว่าออกแบบนี้แหละนะคะ อาจะว่าแบบนี้ว่าเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ในเมื่อเขาบอกคิดว่าเออเขายังมีแม่อยู่นะคะเพราะนิสาเนี่ยแหละเป็นแม่เขาแล้วเขายังบอกคิดว่าเขายังมีแม่อยู่ ค่ะกระซังเขาก็ก็บ่ได้ว่าเขาก็บ่เคยโกรธเขาค่ะนะคะ ในเมื่อเขาคิดว่าเขามีแม่อยู่ก็บ่ว่าบ่เป็นหยังถ้าเขาคิดว่าเขาบ่มีแม่แล้วก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะนะคะ FC นะคะก็บ่ได้ว่ากันเนาะนะคะ อีกสองมื้อก็เป็นวันแม่แล้วพี่พลอยก็ขอแนะนำนะคะ อยากให้แบบว่า FC นะคะ ที่มีพ่อมีแม่เนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ให้แม่นะคะ ให้พ่อให้แม่แม่จะได้มีความสุขเนาะ FC นะคะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะ EP ของน้องลานะคะล่าลำละครอินตีเชียงใหม่นะคะจะมี EP หกแล้วเด้อนะคะ FC นะคะ ตอนนี้พี่พลอยก็ ขายบัตรขายปี้ซวยกันนะคะขายบัตรขายปี้ขายเตือซวยกันนะคะ จองเตือจองบัตรกันนะคะ FC นะคะ ค่ะนะคะพี่พลอยกับพ่อพ่อนึกถึงแบบว่าตอนนี้มันเป็นใกล้วันแม่เนาะทุกคนจะต้องนึกถึงแม่กันหมดนะคะพี่พลอยก็นึกถึงแม่พี่พลอยก็มีลูกพ่อมีแม่อยู่นี่แหละนะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็บอกตรงว่าก็มีลูกนะคะ แต่ว่าลูกก็บ่ได้มาหาแม่ก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะฮ้องเพลงนี้ให้ฟังเด้อค่ะนะคะ เพลงนี้เนาะนะคะที่พอหรือบ่พอก็บ่เป็นหยังพี่พลอยอยากฮ้องนะคะ อยากฮ้องให้ FC ฟังนะคะ FC ของน้องล่าลำละครอินตีเชียงใหม่เด้อค่ะนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หกเด้อค่ะ FC นะคะ <coughs> ค่าน้ำนมนะคะเพลงค่าน้ำนมมันเป็นวันแม่เนาะนะคะ ห้องดีแด่บ่ดีแด่ก็บ่เป็นอย่างเนาะ แม่นี้มีบุญอันคุณใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลมิอาจหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมลูกเมื่อเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไร มิใช่ในนาเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมกลวนชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินมิแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย ไม่ได้เนื้อแล้วก็ไม่ได้ดนตรีนะคะขอโทษด้วยนะคะ ค่าน้ำนมกลวนชวน ขอโทษนะคะ มันไปบ่ไหวอีหลีอะนะ พอดีแบบ นึกถึงอะไรหลายๆอย่าง มันก็เลยร้องไปไม่ไหว คลิปนี้แค่นี้นะคะ มันแบบนึกถึงอะไรหลายๆอย่าง พี่พลอยก็ร้องไปไม่ไหวอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ Fc